สวัสดีครับ เมื่อนานมาแล้ว สมัยตอนที่ผมอยู่กับภรรยาเก่ากำลังสร้างเนื้อสร้างตัว ผมเคยไปอยู่ในที่ที่แปลก โดยไม่รู้ตัว ว่าเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น จนเกือบจะต้องพิการ ต้องเสียแขนทั้งสองข้างไป เอาเป็นว่าผมไม่เคยลืมสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น และจะขอเล่าเรื่องทุกอย่างให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านได้ฟัง ย้อนกลับไปในตอนนั้น เมื่อหลายสิบปีที่แล้ว สมัยที่ผมอยู่กับภรรยาเก่า แม้จะเพิ่งคบกันได้ไม่กี่ปี แต่เมื่อเราคุยกัน พวกเราก็อยากสร้างเนื้อสร้างตัว สุดท้ายเลยตัดสินใจ ไปซื้อบ้านด้วยกันหลังหนึ่ง แม้จะเป็นบ้านหลังเล็กๆ แต่พวกเราก็ชอบ เพราะไม่อยากทำอะไรเกินฐานะ รวมทั้งทางเข้าออกง่าย แล้วก็จอดรถกระบะได้คันหนึ่ง หลังจากซื้อบ้านหลังนั้น พวกเราก็ใช้ชีวิตตามปกติ จนกระทั่งในวันหนึ่ง หลังจากอยู่ไปได้ประมาณ1 เดือน ซึ่งในวันนั้น หลังจากที่ภรรยาเข้านอน ผมก็เดินออกไปข้างนอก เพื่อไปถอยรถเข้าบ้าน ซึ่งหลังจากที่ถอยรถเสร็จ ผมก็ล็อกประตูรั้ว เดินกลับเข้ามาด้านใน แต่ในตอนนั้นเองครับ ในขณะที่กำลังล็อกประตูด้านใน แล้วก็ปิดม่าน ผมก็กลับเห็นบางอย่าง อยู่ข้างนอกบ้านของผม สิ่งที่ผมเห็นในตอนนั้น ปรากฏว่าสายตาของผม มองไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งถึงแม้จะมองหน้าไม่ชัด แต่ก็รู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิงผิวขาว ผิวพรรณค่อนข้างดี ลักษณะรูปร่างค่อนข้างดี เลยทำให้ผมคิดว่า ผู้หญิงคนนั้น น่าจะเป็นคนที่สวยมากคนหนึ่ง ผมก็ไม่สนใจอะไรครับ ได้แต่มองตามประสาของผู้ชาย ที่ชอบมองของสวยๆงามๆ และเพียงไม่นานหลังจากนั้น ผมก็เห็นว่าเขาเดินผ่านหน้าบ้านของผม จากทางขวาผ่านไปทางซ้าย ก่อนที่จะลับตาหายไป โดยที่ผมไม่สนใจ แล้วก็กลับเข้ามานอน จนเวลาผ่านไปอีกวันหนึ่ง ซึ่งในวันนั้น ทุกอย่างก็คล้ายๆกับแบบเดิม คือหลังจากที่ภรรยาเข้านอน ผมก็เดินออกไปเก็บรถกระบะ เพื่อจะถอยกลับเข้ามาในบ้าน ซึ่งในวันนั้น เมื่อผมเดินกลับเข้ามาด้านใน ผมก็เห็นแบบเดิมอีกครั้ง คือทุกอย่างแทบจะเหมือนเดิม ต่างก็เพียงแต่ว่าเธอเดินช้าลงกว่าครั้งแรกที่ผมเห็น จนเมื่อเวลาผ่านไปอีกหลายวัน ที่ผมเกือบจะลืมเรื่องเหล่านี้ไปแล้ว แต่ในวันนั้นเองครับ ผมก็ออกไปเก็บรถเหมือนเดิม แต่ด้วยความที่ผมมัวแต่นั่งดูทีวี เลยทำให้ออกไปค่อนข้างดึก เลยทำให้ในวันนั้น ในขณะที่กำลังจะถอยรถทำให้ผมได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่ชัดมากขึ้นกว่าเดิม ในวันนั้น ในขณะที่ผมขึ้นไปนั่งบนรถ แล้วก็มองกระจกหลัง เพื่อจะถอยกลับเข้าบ้าน ผมก็ได้เห็นว่า มีผู้หญิงผิวขาวคนหนึ่ง กำลังเดินตรงเข้ามา โดยที่เข้ามาจากทางด้านหลัง และเมื่อผมเห็นครับ ผมเลยนั่งแอบดูอยู่ในรถ จนกระทั่งเขาเดินมาถึง แล้วเขาก็เดินผ่านข้างรถไป แต่ในตอนนั้นเองครับ สิ่งที่ผมเห็น มันก็ทำให้ผมขนลุก เมื่อได้เห็นว่า ผู้หญิงคนนั้น ไม่ได้แต่งตัวธรรมดาแต่กลับแต่งชุดไทย สวมชฎาทรงสูง นุ่งกระโปรงยาวสวยงาม แต่งหน้าค่อนข้างดี แล้วใบหน้าของเธอ ก็เป็นผู้หญิงที่สวยมากจริงๆ โอ้โห ใจแทบละลาย คนหรือนางฟ้า จะสวยอะไรขนาดนั้น ด้วยความเป็นคนขี้เล่น ผมเลยอุทานออกมาด้วยความนึกสนุกกับตัวเองแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ทว่า หลังจากที่นั่งแอบดูอยู่แบบนั้น ผมก็เห็นว่าเธอ เดินตรงไปเรื่อยๆเดินเลาะริมถนนหน้าบ้านไป และเมื่อเดินไปไม่กี่ร้อยเมตรผมก็เห็นว่าเธอเดินลงจากถนน เข้าไปในป่าทางซ้ายมือ ทำให้ผมคิดว่าเธอคงไปทำงานกลับมา แล้วตรงนั้นก็น่าจะเป็นบ้านของเธอ จากสิ่งที่เห็นในวันนั้น เวลาก็ผ่านไปอีกหลายวัน ซึ่งเป็นช่วงที่ผมเข้ากะดึก ก็เลยไม่ได้สนใจ แต่หลังจากที่เวลาผ่านไป เมื่อกลับมาเข้ากะเช้า ก็ปรากฏว่า ผมเห็นเธออีกแล้วครับ คือเธอเดินผ่านมาเหมือนเดิม แต่งตัวคล้ายๆกับแบบเดิม แต่ทว่าในคราวนี้ ผมยืนอยู่หน้าบ้านพอดี ทำให้เมื่อเธอเดินผ่านมา ผมเลยเผลอมองหน้าและเมื่อเธอมองมาเท่านั้นแหละครับ มันทำให้ผมใจสั่นเพราะว่าเธอยิ้มให้ แล้วก็โบกมือทักทายให้กับผม ตั้งแต่วันนั้น ผมยอมรับเลยครับว่าผมลุ่มหลง แล้วก็เผลอชอบเธอไปเลย จนต้องแอบดูทุกวัน บางวันก็แกล้งทำเป็นมีธุระ เพื่อจะได้ออกไปยืนหน้าบ้าน เพื่อจะได้ทักทาย เวลาที่เธอเดินผ่านมา จนถึงในวันหนึ่ง วันที่โอกาสดีที่สุดก็มาถึง เมื่อในวันนั้นเป็นวันที่ภรรยาของผมไม่อยู่ ผมเลยตัดสินใจว่า วันนี้จะเป็นไงก็เป็นกัน ผมจะหาจังหวะพูดคุยกับเธอ จะถามไถ่ให้เป็นเรื่องเป็นราว จะทำความรู้จักให้มากขึ้น เพราะเผื่อว่าจะมีโอกาส ที่ผมจะได้ใกล้ชิดกับเธอ สวัสดีครับ ไปทำงานมาเหรอครับ ไปรำที่ไหนมา เห็นกลับเวลานี้ทุกวันเลย อ๋อ เปล่าค่ะ กำลังจะไปรำข้างหน้านี่แหละ และในวันนั้นเมื่อเธอเดินผ่านมา ผมก็ทำจริงๆครับ ผมรวบรวมความกล้า แล้วก็กล่าวทักทายเธอออกไป แต่ก็ปรากฏว่า มันกลับทำให้ผมรู้สึกแปลก กับช่วงเวลาประมาณ5 ทุ่มแต่เธอบอกว่ากำลังจะไปรำ ทำให้ผมไม่รู้เลยว่าเธอจะไปรำที่ไหน แล้วไปรำทำไม กับช่วงเวลาที่ดึกดื่นป่านนี้ ผมงงเลยครับแต่ก็ไม่อะไรมาก ได้แต่ยืนมองเธออยู่หน้าบ้าน จนกระทั่งเธอเดินผ่านไป แต่ก็ปรากฏว่า ในตอนนั้นเองครับ ในขณะที่กำลังยืนมองอยู่ ไม่รู้ว่าเธอคิดยังไงแต่เธอได้หันกลับมา แล้วก็พูดกับผมว่า จะไปด้วยกันไหม ถ้าจะไปก็ตามมา จะได้รู้ว่าเธอไปรำที่ไหน ถึงจุดนั้น ผมบอกเลยครับ เมื่อมารู้ตัวอีกที คือผมเดินตามเธอไปแล้ว โดยที่ระหว่างทางที่ไปเธอเล่าให้ผมฟังว่า มีคนให้ไปรำถวาย ต้องไปรำอีกหลายเดือน และด้วยความที่ผมเพิ่งมาอยู่ ยังไม่รู้อะไรมากแต่ก็คิดว่า ข้างหน้าน่าจะมีศาลเจ้า หรือมีตำหนักอะไรสักอย่าง เลยคิดว่าดีเลย จะได้ไปดูเธอรำ รวมถึงจะได้ไปขอพรด้วย แต่เมื่อเดินไปเรื่อยๆ ก็ไปถึงในจุดหนึ่ง ที่เป็นจุดทางเลี้ยว ที่เธอชอบเดินลงไปข้างถนน ที่ผมเคยคิดว่า น่าจะเป็นซอย หรือทางเข้าไปบ้านของเธอแต่ก็ปรากฏว่า หลังจากที่มองลงไปตอนนั้น มันกลับเป็นทางเดินแคบๆที่มีหญ้าขึ้นสูงทั้งสองฝั่ง กว้างแค่พอให้คนเดิน แถมยังเดินได้แค่คนเดียว ไม่สามารถเดินคู่กันได้ เลยทำให้ผม ต้องเดินตามหลังเธอไป จากจุดนั้น ผมไม่รู้เลยครับ ว่าต้องเดินไปอีกไกลเท่าไหร่แต่จากเวลาที่เดินไป กับทางที่เดินอย่างยากลำบาก ทำให้ต้องใช้เวลาเกือบๆครึ่งชั่วโมง จนในที่สุด ผมก็เดินตามเธอไป จนไปถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะรำตรงนี้แหละ เดี๋ยวเธอหาที่นั่งดูละกัน และคุณผู้ฟังครับ เมื่อเข้าไปถึง แล้วเธอพูดออกมาแบบนั้น ผมเลยหาที่นั่ง ก่อนจะนั่งลงบนพื้นดิน แล้วผมก็เห็นว่า บริเวณพื้นที่ตรงนั้น มันเป็นลานดินขนาดไม่ใหญ่ มีต้นไม้อยู่ตรงกลาง ถางหญ้าเอาไว้ประมาณ 2-3 ตารางเมตร และเพียงเท่านั้นแหละครับ หลังจากที่ผมนั่งลง ผมก็เห็นว่าเธอเริ่มออกท่าทาง จีบมือตั้งขา แล้วก็เริ่มร่ายรำทันที ผมไม่รู้เลยครับว่าเธอรำให้ใครดู แล้วใครจ้างเธอมา รวมทั้งบรรยากาศที่รอบข้างมืดหมด มีหญ้าขึ้นสูงท่วมหัว โดยที่มีแค่ผมกับเธอ อยู่ด้วยกันตรงนั้นแค่สองคน และจากสิ่งที่ผมเห็น ถ้าให้จินตนาการ คุณผู้ฟังทุกท่านคงคิดว่าเธอคงจะรำสวยมากใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่า มันไม่ใช่เลยครับ แต่ทว่าภาพที่ผมเห็น คือเมื่อเธอยกแขนขึ้นมา ผมได้เห็นว่า แขนซ้ายของเธอหัก ตรงบริเวณเหนือข้อมือขึ้นมาคืบหนึ่ง ส่วนแขนขวา หักตรงแถวแถวข้อศอก โดยที่เธอพยายามเกร็ง ไม่ให้แขนบิดไปมาอยู่แบบนั้น ผมขนลุกเลยครับ จนถึงกับผงะถอยหลัง แต่เมื่อตั้งสติ ผมก็เห็นว่า เธอน่าสงสารมาก บาดเจ็บก็ยังมาทำงาน เลยพยายามไม่สนใจอะไร แล้วก็นั่งดูเธออยู่แบบนั้น ในวันนั้น เมื่อการรำของเธอจบลง หลังจากกลับบ้านมา คือผมรู้ใจตัวเองเลยครับ ว่าชอบเขาแน่ๆ แต่ก็ข่มใจตัวเองว่า ผมมีภรรยาแล้ว แล้วก็เพิ่งซื้อบ้านด้วยกัน อย่าหาเรื่องทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรแบบนั้น แต่ก็ปรากฏว่า หลังจากวันนั้น ผมห้ามใจตัวเองไม่ได้ จนต้องแอบภรรยา ตามผู้หญิงคนนั้นไปอีกหลายครั้ง บางทีก็อ้างว่าไปดื่มกับเพื่อน บางครั้งก็อ้างว่าทำโอที จนถึงขนาดเอารถไปจอดที่อื่น บอกว่ามีธุระต้องไปค้างคืนข้างนอก แล้วกลางดึกก็แอบกลับมา เพื่อเข้าไปนั่งดูเขารำเฮ้ย เอ็งเป็นอะไรวะ แปลกๆ สภาพดูไม่ได้เลย ข้าว่าเอ็งไม่ปกติแล้ว ลองไปหาหมอบ้างนะ ลองไปให้หมอเช็คดู จนมีอยู่วันหนึ่ง เมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือน ที่ผมใช้ชีวิตอยู่แบบนั้น จนทำให้เพื่อนคนหนึ่งทัก แต่ผมก็บอกว่าปกติ เพราะผมอดนอน ร่างกายหรือไม่สดชื่น ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น จนอีกไม่กี่วันหลังจากนั้น วันนั้นเมื่อผมเลิกงานกลับมา ซึ่งจากปกติจะเป็นวันที่ภรรยาไม่อยู่ แต่ก็ปรากฏว่า เธอกลับไม่ออกไปข้างนอก แล้วก็อยู่บ้านในวันนั้น เลยทำให้ผมหงุดหงิด แล้วก็ต้องโกหกว่า ผมจะออกไปหาเพื่อน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น คือภรรยาเริ่มสงสัย แล้วก็เซาซี เลยทำให้ผมโมโหออกมา พี่ หนูถามจริงๆเถอะ ตอนดึกๆ พี่ออกไปไหนมา พี่บอกหนูได้ไหม พี่มีผู้หญิงอื่นหรือเปล่า มีอะไรก็บอกหนูมา ในวันนั้น หลังจากที่ภรรยาถามแบบนั้น ผมไม่ได้ตอบอะไรออกไป แต่ก็กะว่า วันนี้จะทำให้เห็น ผมจะทำให้สิ่งที่เห็นคือคำตอบ ในกลางดึกวันนั้น ผมเลยออกไปยืนหน้าบ้าน จนเมื่อผู้หญิงคนนั้นเดินผ่านมา ผมก็ทักทายเสียงดัง เพื่อให้ภรรยาเห็น แล้วผมก็เดินตามเธอไป ผมไม่รู้แล้วครับ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด จนถึงเช้ามืดวันนั้น เมื่อกลับบ้านมา ผมคิดเลยว่า บ้านของผมน่าจะแตก แต่ก็กลับกลายเป็นว่า ภรรยาของผม เธอไม่ว่าอะไรเลย ได้แต่นอนอยู่เงียบๆ เลยทำให้ผมยิ่งได้ใจ แล้วหลังจากวันนั้น คือไม่แอบแล้ว เมื่อผู้หญิงคนนั้นเดินมาเมื่อไหร่ ผมก็จะเดินออกไปเลย โดยที่ไม่สนใจภรรยาทั้งนั้น ผมใช้ชีวิตอยู่แบบนั้น อยู่อีกประมาณ3 เดือน จนกระทั่งในเช้าวันหนึ่ง เมื่อตื่นขึ้นมา ก็ปรากฏว่า ภรรยาร้องกรี๊ดเลยครับ โดยที่เธอยืนอยู่ข้างเตียง ก่อนจะชี้มือมาที่ผม แล้วก็ถามกับผมว่า ไปทำอะไรมา ทำไมถึงแขนหัก และเพียงเท่านั้นแหละครับ ผมก็รู้สึกเจ็บ แล้วก็รู้สึกงงมาก และเมื่อมองไปที่แขนของตัวเอง ผมก็เห็นว่าที่แขนซ้าย บริเวณเหนือข้อมือขึ้นมา ได้หักจนแขนห้อย เลยทำให้ภรรยาต้องรีบพาผมไปโรงพยาบาลทันที จากเหตุการณ์นั้น ผมรู้สึกงงมากว่าเกิดอะไรขึ้น ผมไปแขนหักตอนไหน แล้วหักจากสาเหตุอะไร จนเวลาผ่านไปอีกไม่นาน น่าจะประมาณสัก1 สัปดาห์ มันได้เกิดเรื่องขึ้นอีกแล้วครับ คือแขนขวาของผมหักในบริเวณที่เจ็บมากๆ บริเวณช่วงแถวๆข้อศอก โดยที่ผมรู้ตัว หลังจากที่ตื่นขึ้นมาเหมือนเดิม เลยกลายเป็นว่าในตอนนั้น ผมใส่เฝือกที่แขนทั้งสองข้างแล้ว จนหลังจากกลับมาจากโรงพยาบาล ภรรยาก็ร้องไห้อย่างหนัก ผมเลยขอโทษเธอ คิดว่าเธอน่าจะรับไม่ไหวแล้ว กับการที่ผมมีคนอื่น แต่ก็ปรากฏว่า ภรรยาไม่พูดถึงเรื่องนั้นเลยครับ แต่เธอกลับพูดขึ้นมาว่า หนูรู้แล้วนะ ว่าพี่หายไปทำอะไร เมื่อคืนหนูตามไปแอบดู ถ้าพี่ชอบจริงๆ หนูจะสนับสนุนพี่ แต่อย่าไปทำให้ตัวเองบาดเจ็บ พี่อยากเรียนรำใช่ไหม เดี๋ยวหนูสมัครให้ หรือจะให้หนูไปเรียนด้วยก็ได้ ถึงจุดนั้นเอง อยู่ๆ ผมก็รู้สึกอึ้ง รู้สึกหนาวๆร้อนๆ วูบวาบอย่างบอกไม่ถูก คือเหมือนกับจะได้สติ แล้วสิ่งที่ผมจำได้ คืออะไรทราบไหมครับ คือผมจำขึ้นมาได้ว่า เมื่อคืนนี้ หลังจากที่ผมเดินตามผู้หญิงคนนั้นไป ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นได้สอนให้ผมรำ และก็นั่นเลยครับ จนกระทั่งถึงในท่าหนึ่ง เขาดัดแขนของผมอย่างสุดแรง จนกระดูกหัก รวมทั้งครั้งก่อนก็คล้ายๆกัน ผมเลยกลั้นใจ แล้วก็ถามภรรยาไปว่า เมื่อคืนนี้ตอนที่ไปแอบดู เธอได้เห็นอะไรบ้าง และสิ่งที่ภรรยาบอก เธอได้บอกว่า เมื่อคืนนี้ เธอแอบเดินตามผมไป แล้วก็เห็นว่า ผมเดินเลาะถนนหน้าบ้าน ก่อนจะลงไปข้างทาง แล้วก็เดินแหวกหญ้าเข้าไปในป่า เข้าไปที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ แล้วก็ยืนฝึกรำอยู่คนเดียว จนทำให้เธอตกใจ แล้วก็รีบหนีกลับออกมา ผมเลยถามเลยครับ ว่าแล้วเธอเห็นอะไรอีก แล้วตลอดเวลาที่ผ่านมา ที่ผมเดินออกไปกับผู้หญิงคนอื่น เธอไม่โกรธเลยใช่ไหม รวมทั้งเธอ สอนรำให้กับผม ทำไมถึงไม่ว่าอะไร แต่สิ่งที่ภรรยาตอบกลับมา เธอพูดขึ้นมาเลยว่า เธองงว่าผมหมายถึงใครกำลังพูดถึงอะไร เธอไม่รู้เรื่อง แล้วเธอก็เห็นว่า ผมเดินออกไปคนเดียวทุกวัน แล้วสิ่งที่พีคอีกอย่างก็คือ ภรรยาของผมบอกว่า เมื่อคืนนี้ เธอเห็นผมรำอยู่คนเดียว อยู่ในป่า บริเวณใต้ต้นไม้ใหญ่ ไม่มีใครสอนรำให้กับผม แล้วก็ไม่คิดว่า ผมจะกลับมาพร้อมกับอาการแขนหัก ซึ่งมันทำให้ผมอึ้งมาก กับสิ่งที่ภรรยาบอกแบบนั้น ถึงจุดนั้น ผมเลยพยายามคิดว่าสรุปแล้วที่ผ่านมา ผมทำอะไรลงไป แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร อีกใจหนึ่งก็ไม่อยากเชื่อ คิดว่าภรรยาโกหก เพราะไม่อยากรับความจริง ผมเลยไปถามกับเพื่อนที่ทำงาน เพราะจำได้ว่ามีอยู่วันหนึ่ง ในขณะที่ผมเดินอยู่กับผู้หญิงคนนั้น เพื่อนได้ขับรถสวนมา ผมเลยไปถามมัน ว่าจำได้หรือไม่ ว่าเห็นผมเดินอยู่กับใคร แต่สิ่งที่เพื่อนบอก เพื่อนได้บอกว่า มันจำได้ วันที่โบกมือให้กัน แล้วมันก็เห็นว่าผมได้เดินอยู่คนเดียว ผมช็อกไปหมดเลยครับ และด้วยความที่เพื่อนคนนั้นเป็นเพื่อนที่พอจะสนิทที่สุด แล้วก็อยู่แถวนี้มานาน มาทำงานแถวๆนี้ก่อนผม ผมเลยเล่าทุกอย่างให้เพื่อนฟัง แล้วก็บอกกับมันว่าให้ช่วยพาเข้าไปดูหน่อย อยากให้ไปเป็นเพื่อนกัน ซึ่งเพื่อนก็ยินดี จนในบ่ายวันนั้น เพื่อนเลยเอารถมาจอดหน้าบ้าน แล้วก็เดินออกไปด้วยกัน ในบ่ายวันนั้น ก็ปรากฏว่ามีทั้งหมด4คน คือมีผม มีภรรยา มีเพื่อน แล้วก็มีภรรยาของเพื่อน ที่ตกลงจะเข้าไปด้วยกัน ซึ่งหลังจากที่เดินเข้าไป บรรยากาศมันแตกต่างกับกลางคืนมากๆ แล้วผมก็พบว่าที่ลานดินตรงนั้น บริเวณใต้ต้นไม้ มันมีศาลเพียงตา ตั้งอยู่ใต้ต้นไม้หลังหนึ่ง แล้วก็ปรากฏว่า หลังจากนั้น มันเกิดอะไรขึ้นทราบไหมครับ เมื่อไปถึงเท่านั้นแหละครับ ปรากฏว่าภรรยาของผม กับภรรยาของเพื่อน ยกมือขึ้นมารำทั้งคู่เลย จนทำให้เพื่อนตกใจ ต้องจับผู้หญิงทั้งสองคนนั่งลงเพราะผมแขนหักทั้งสองข้าง ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ในเย็นวันนั้น หลังจากพยายามพากันออกมา พวกเราเลยไปหาพระ โดยที่ผู้หญิงทั้งสองคนตัวสั่น พระท่านเลยรดน้ำมนต์ให้ แล้วหลังจากนั้น เมื่อคนเฒ่าคนแก่ คนที่อยู่ในหมู่บ้านทราบข่าว เขาก็เลยออกมาดู แล้วเขาก็เล่าให้พวกเราฟังว่า สิ่งที่ผมไปเจอนั้น เขาเรียกว่าศาลเจ้าแม่ ที่มีชื่อชื่อหนึ่ง ที่มีคนชอบเข้าไปขอ เข้าไปบนบานศาลกล่าว แล้วเมื่อสัก1 ปีก่อนหน้านั้น มีผู้หญิงเข้าไปขอ บอกว่าถ้าสำเร็จ จะมารำถวาย1 ปี แต่สุดท้ายก็ไม่ทำ จนเธอรถล้มเสียชีวิต ถัดจากบ้านของผมไปประมาณ1 กิโล โดยที่แขนของเธอ ได้หักหมดทั้งสองข้าง ผมถามเลยครับ ว่าผู้หญิงคนนั้น มีลักษณะท่าทาง หน้าตาเป็นอย่างไร ซึ่งเขาก็บอกตรงหมด ตรงกับผู้หญิงใส่ชุดนางรำที่ผมเห็น ที่เดินผ่านหน้าบ้านของผมทุกวัน ถึงจุดนั้น ผมเลยคิด แล้วก็สรุปกับตัวเองว่า ผู้หญิงคนนั้น น่าจะเป็นคนที่ไปบนบานศาลกล่าว แล้วไม่ยอมไปรำถวาย จนเกิดอุบัติเหตุถึงแก่ความตาย เลยต้องเข้าไปชดใช้กรรม แม้ว่าจะตายไปแล้ว คือต้องเดินจากที่เกิดอุบัติเหตุ เข้าไปที่ศาลตรงนั้น แล้วตัวของผมเอง ไปบังเอิญเห็นเขาเข้าพอดี ตอนที่เดินผ่านหน้าบ้าน เอาจิตไปผูกติดกับเขา แล้วก็ตามเขาเข้าไปแบบนั้น แล้วในท้ายที่สุด เมื่อผมใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ พอครบ1 ปีของเขา ที่จะต้องเข้าไปรำ ก็ไม่รู้ว่า เขาจะเอาผม ไปเป็นตัวตายตัวแทนหรือเปล่า เหมือนกับจะเอาผมไปรำแทน แล้วก็หักแขน ให้เหมือนกับเขาแบบนั้น เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับผมประมาณ 4-5 เดือน มันเป็นเวลาที่น่าเหลือเชื่อมากๆ ซึ่งถึงจุดนี้ คุณผู้ฟังอาจจะงง แล้วก็สงสัย ว่าทำไมผมถึงไม่เอะใจ ไม่รู้สึกอะไรเลย ทั้งๆที่ทุกอย่าง มันแปลกมากขนาดนั้น คือผมยอมรับเลยครับ วันในจุดนั้น ผมรู้เลยว่า ความลุ่มหลงเป็นยังไง คำว่าผีหลอกเป็นยังไง เหมือนกับล่องลอย สมองทึบไปหมด ไม่รู้ผิดชอบชั่วดี มองไม่เห็นอะไรเลย นอกจากสิ่งที่อยู่ตรงหน้าตัวเอง